สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาดูข่าวต่อไปที่ขึ้นฟีดของ 163.com Forum Entertainment นะคะ ก็ ID ของผู้เขียนข่าวคือ Melon Girl ค่ะ วันที่ 18 กันยายนปี 2025 นะคะ เขาบอกว่า สามนักแสดงสาวที่ถูกรุมเร้าด้วยกระแสบนโลกออนไลน์นะคะ จ้าวลู่ซือทำให้นักลงทุนไม่พอใจอย่างหนัก อี้ซูซินและซ่งอี้เหรินหนีไปลี้ภัยต่างประเทศ ในขณะที่หลัวหยงห้าวหนีไปญี่ปุ่นค่ะเดี๋ยวเรามาดูข่าวกันนะคะ เมื่อเร็วๆนี้เหล่าคนดังแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ในวงการบันเทิงหลายคนเนี่ยถือได้ว่าได้ลี้ภัยไปต่างประเทศนะคะ คนแรกคือจ้าวลู่ซือ ซึ่งมักจะทำเป็นบ้าๆ แต่ว่าจริงๆแล้วเธอค่อนข้างมีเหตุผลนะ เธอถูกบริษัทต้นสังกัดตำหนิอยู่ตลอดเวลา จนสุดท้ายเธอก็ก่อกบฏขึ้นมา จนนำไปสู่การลงโทษอย่างเป็นทางการบนแพลตฟอร์มเสี่ยวหงชูอย่างไม่คาดคิด เธอยิ่งกล้าหาญมากยิ่งขึ้นในการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการยกเลิกการไลฟ์นะคะฟีล่าไลฟ์อย่างกระทันหัน ซึ่งก็สร้างความไม่พอใจให้กับนักลงทุนอย่างมากอย่างไม่คาดคิด ปัจจุบันนั้นหลายแบรนด์ต่างก็หลีกเลี่ยงจ้าวลู่ซือ เพราะกลัวว่าจะถูกตรวจสอบจากทางการอย่างหนัก ยิ่งไปกว่านั้นพฤติกรรมที่ควบคุมไม่ได้ของทั้งบริษัทต้นสังกัดแล้วก็จ้าวลู่ซือนั้นรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนอาจจะถึงขั้นรุนแรงเกินไป จนไม่มีใครกล้าเสี่ยง จู่ๆฟีล่าไลฟ์ก็ยกเลิกการถ่ายทอดสดโดยไม่ได้พูดคุยกันก่อน ขณะที่จ้าวลู่ซือกำลังจะเดินทางมาถึงสนามบินแล้วก็บินไปร่วมงาน เพื่อเตรียมตัวไลฟ์สด เหตุผลก็คือจ้าวลู่ซือนั้นจะยกเลิกการเข้าร่วมการถ่ายทอดสดของงานในครั้งนี้นะคะ ที่จะจัดขึ้นในเย็นวันที่ 13 กันยายน เนื่องจากมีภารกิจอื่น แฟนคลับของจ้าวลู่ซือเปิดเผยว่ามีคนได้ไปสอบถามตัวแทนของทางฟิลาแล้วก็ได้รับการยืนยันแล้วว่านะคะเป็นบริษัทต้นสังกัดยอมขาดทุนดีกว่าที่จะปล่อยให้จ้าวลู่ซือปรากฏตัวในงานไลฟ์สดค่ะ พวกเขาก็ตั้งใจแน่วแน่กับเรื่องนี้นะคะ ก็คือไม่ต้องการให้จ้าวลู่ซือนั้นได้มีเวทีนั่นเองนะคะ จ้าวลู่ซือรู้สึกเสียใจอย่างมากเมื่อได้รับข่าวที่สนามบินนะคะ และถึงกับตอบโต้โพสต์ของแบรนด์ไปด้วย แสดงความไม่พอใจที่แบรนด์นั้นมาอ้างว่าเธอถูกจับเป็นตัวประกันเพราะภารกิจอื่นนะคะ หลังจากพลาดการไลฟ์สดแล้วก็ปล่อยให้บริษัทลอยนวลไปค่ะจ้าวลู่ซือก็ย้ำว่าพวกเขารู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ก็ยังมาโทษฉัน โยนความผิดให้ฉัน เรื่องนี้ไม่ควรเป็นความรับผิดชอบของฉันที่จะต้องจัดการ เพราะไม่มีพนักงานเนี่ยเราจึงร่วมมือกันและสื่อสารกันเป็นการส่วนตัว แต่แล้วพวกเขาก็ออกแถลงการโดยไม่ได้สื่อสารหรือรับรู้ใดๆเลย มันน่าเศร้าใจจริงๆ ขอบคุณที่ไว้วางใจในตอนนั้น มันทำให้ฉันแทบบ้าอีกครั้ง จ้าวลู่ซือนั้นหมดปัญญาแล้ว แล้วก็สุดท้ายก็เดินทางไปเกาหลีใต้ด้วยความโกรธค่ะ ทางฟีล่าก็รู้ว่าเธอนั้นมาไม่ได้หลายวันแล้ว แต่พวกเขากลับออกแถลงการณ์ในวันนั้นเองแล้วก็ก้าวขึ้นสู่ความโดดเด่นนะคะของจ้าวลู่ซือนั้นอย่างยากลำบากค่ะ เป็นการแบบร่วมเหมือนกับทำลายชื่อเสียงของจ้าวลู่ซือนะคะสาวคนดังคนต่อมาก็คืออี้ซูซินนั่นเอง อี้ซูซินนั้นพัวพันกับเหตุการณ์กลั่นแกล้งในกองถ่ายเรื่อง First Grade ถึงขนาดถูกเฉิงอี้เยาะเย้ย ถึงกิริยามารยาทที่เจ้าชู้แล้วก็ขี้แยของเธอ แล้วเขาก็ถามว่าทำไมถึงมีแกะในรายการแสดงที่ร้องได้แค่เสียงร้อง ฮ่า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 ตลกมาก ตอนนั้นเฉิงอี้เป็นคนที่กล้าหาญแล้วก็มองการไกล แต่หลังจากนั้นเขาก็เริ่มพูดน้อยลงเรื่อยๆ อาจเป็นเพราะถูกวิพากษ์วิจารณ์จากคำพูดที่เรียบๆของจางฮาวเย่พุ่งเป้าไปที่อี้ซูซินอย่างไม่ลดละทำให้แฟนๆต้องขุดคุยคลิปเหยื่อของตัวเองที่ถูกกลั่นแกล้งขึ้นมานะคะดีแลนหวังฉีไข่แล้วก็มีติงอี้ซี หูอี้เทียนและจูฉีตันล้วนถูกกล่าวถึง ต่อมาแฟนๆก็ถูกอี้ซูซินปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม ขณะที่ช่างภาพตัวแทนกลับถูกโปรโมทโดยเหยื่อตัวจริงแล้วก็กล่าวว่าบริษัทของพ่อเธอมีส่วนเกี่ยวข้องกับการปล่อยกู้นอกระบบยังไม่ได้รับการกล่าวถึงโดยตรง ขณะที่นะคะทางด้านของเหลาปั่นไฟแนนซ์เองก็ยังคงไม่หวั่นไหวค่ะเมื่อเผชิญกับข้อถกเถียงที่ไม่อาจปฏิเสธได้นี้ อีซูซินยังคงไม่หวั่นไหวกับงานแฟนมิทติ้งในประเทศไทย และถึงกับเดินทางไปต่างประเทศ แสดงให้เห็นถึงอุดมการณ์ของเธอที่ว่าไม่แคร์นะคะ จิตใจของเธอเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อย่างแท้จริง ก่อนหน้านี้เนี่ยปาปารัสซี่เปิดเผยว่าพ่อแม่ของเธอเนี่ยได้เดินทางออกนอกประเทศไปแล้ว ซึ่งเทียบได้กับพฤติกรรมของหวังซือชง ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของเธอที่อาศัยอยู่ในญี่ปุ่น และปฏิเสธที่จะกลับจีนค่ะ บริษัทของเธอยังถูกซื้อกิจการโดยเหอโหยจิ้น บุตรชายของเจ้าพ่อการพนันอีกด้วยนักแสดงสาวคนที่3ซ่งอี้เหรินนั้นตอนนี้ก็ถูกสงสัยว่าเป็นแฟนสาวของวี่เหมิงหลงอยู่ก็ซึ่งถูกปาปาลัสซี่ถ่ายภาพไว้ตั้งแต่ยังเด็ก ขณะมีพฤติกรรมใกล้ชิดกันในช่วงวัยรุ่น เธอเรียกตัวเองว่าแก๊งสเตอร์ตัวน้อยแต่งกายด้วยชุดนักเรียนต่างชาติทั่วไป ชอบย้อมผมเที่ยวบาร์แล้วก็เที่ยวเล่นกับผู้ชายหลายคนต่อมาเธอกลับมายังจีนด้วยผมยาวตรงสีดำ ด้วยรูปลักษณ์ที่อ่อนหวานของเธอทำให้เธอได้รับความนิยมอย่างกว้างขวางเธอยังมีทรัพย์สินมากมายตลอดเส้นทางนี้ด้วย แม้กระทั่งได้เป็นเพื่อนกับเฉิงชิงซง วัย 50 กว่าๆ นี่คือวิธีที่วี่เหมิงหลงได้พบกับคู่รัก เฉิงชิงซง แล้วก็จี้กวงกวงในเวลาต่อมา เป็นที่น่าสังเกตว่าอี้เหมิงหลง ซ่งอี้เหริน และก็เฉินชิงซง อาศัยอยู่ในอาคารชุดเดียวกัน บ้านของซ่งอี้เหรินอยู่ชั้น 6 ซึ่งต่ำกว่าบ้านของจี้กวงกวงเล็กน้อยอาคารนี้ไม่มีชั้น 4 ซึ่งถือว่าเป็นลางร้ายมาก พวกเขาจึงมีเพียงแค่ชั้น 3 ชั้น 5 และชั้น 6 ดังนั้นเนี่ยชั้น 6 จึงกลายเป็นชั้น 5 ปัจจุบันนั้นซ่งอี้เหริงซึ่งกำลังพัวพันกับเรื่องอื้อฉาว ได้หลบหนีไปอยู่ญี่ปุ่นในชั่วข้ามคืนแล้ว มาปิดท้ายด้วยนักแสดงนะคะ หลัวหยงห้าวค่ะ เขาได้เดินทางออกจากประเทศไปเช่นกัน เนื่องจากการต่อสู้ทางออนไลน์กับทางซีเป่ย ผลิตภัณฑ์ของซีเป่ยนั้นมานะคะ จากครัวกลาง ซึ่งเชื่อมต่อกับโรงงานออฟไลน์หลายแห่งด้วย สินค้าเกือบทั้งหมดเป็นสินค้าแช่แข็งในถุงที่ปิดผนึก สิ่งที่น่าหงุดหงิดที่สุดสำหรับนักชิมก็คือ แม้แต่บรอกโคลีในอาหารเด็กก็ไม่ได้ปรุงสดใหม่ในวันนั้น ซึ่งน่าหงุดหงิดสำหรับผู้ใหญ่มาก พวกเขาสามารถกินอาหารที่ปรุงสำเร็จได้ แต่สำหรับเด็กกลับไม่สามารถทำได้ ต่อมาเชฟหลายคนในซีเป่ยนั้นก็เปิดเผยว่าพนักงานครัวส่วนใหญ่ดูแลเรื่องหม้อไฟก็ทำให้ทักษะของพวกเขาไม่ได้ถูกนำไปใช้เลยนั่นเอง แล้วก็ในที่สุดนะคะ เจี้ยกัวหลงก็เผชิญหน้ากับหลัวหยงห้าวค่ะ กดดันให้เขานั้นนะคะแบบไม่ไปผลักดันการเปิดตัวของตัวเองขึ้นมา ปรากฏว่าข่าวลือว่าเจ้าของร้านซีเป่ยมาจากมองโกเลียนะคะในประเทศจีนแล้วก็เขามีอำนาจมากเลย หลัวหยงห้าวหวาดกลัวมากค่ะ จนต้องรีบหนีไปนะคะจากจีนไปอยู่ฮ่องกงก่อน ตอนนี้ทรัพย์สินทางปัญญาของเขานั้นไปจดไว้ที่ญี่ปุ่นนะคะ หลังจากออกประเทศไปแล้วเนี่ยเขาจึงแก้ไขสถานการณ์ แล้วก็เหมือนกับว่าออกไปแล้วก็คือการยอมรับความพ่ายแพ้นั่นเองนะคะสำหรับคุณหลัวหยงห้าวเนี่ยก็คือคนไทยไม่ค่อยคุ้นเคยกับเขา แต่ว่าเขาเป็นคนดังนะเพื่อนๆความสำเร็จที่น่ายกย่องนะคะ เพียงอย่างเดียวของหลัวหยงห้าวก็คือ แม้สมาร์ทไทสันจะขาดทุนหลายร้อยล้านดอลลาร์เนี่ยแต่เขาก็ไม่ได้หนีไปต่างประเทศค่ะ ตอนนั้นเขายังคง live stream นะคะขายของของเขาต่อไป แล้วก็ด้วยคำแนะนำจากที่ปรึกษาที่ไว้ใจได้ เขาจึงก่อตั้งบริษัทร่วมกับเพื่อน จนในที่สุดก็ทำกำไรหลายร้อยล้านดอลลาร์จากการขายหุ้นค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามในครั้งนี้เนี่ยเขากลับมาเจออุปสรรคจริงๆนะคะซีเป่ยนั้นมีร้านค้าแฟรนไชส์มากมาย แล้วก็การเปิดเผยของหลัวหยงห้าวว่าขาดทุน 1-2 ล้านหยวนในวันเดียวเนี่ยก็ไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบต่อการเสนอขายหุ้น IPO ในอนาคตของเขานะคะ ผลกำไรที่เขาได้รับจากผู้บริหารระดับสูงก็ได้รับการกระทบด้วยเช่นเดียวกันค่ะ อย่างที่คาดเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นคนดังหรือว่าอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยพวกเขามักจะบินหนีไปต่างประเทศ เมื่อสถานการณ์นั้นเลวร้ายลงก่อนนะคะอย่างไรก็ตามนะคะ ผู้ใหญ่ไม่ว่าจะมีหลักการอย่างไรก็ควรเรียนรู้ที่จะต้องแบบเผชิญหน้ากับปัญหาแล้วก็แก้ไขปัญหานะ จากนั้นก็เปิดเผยความจริงต่อสาธารณชนค่ะเอาละค่ะ จบเนื้อข่าวนี้ไว้ที่ตรงนี้นั่นเองนะคะเอาละอย่างน้อยเราก็รู้จักถึง 3 ท่านด้วยกันเนาะไม่ว่าจะเป็นเจ้าลู่ซือนะคะ แล้วก็อีซูซินรวมทั้งซงอี้เหลินด้วยนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ เดี๋ยวเราไปอัปเดตข่าวอื่นๆกันต่อนะคะ ก็นี่เป็นของ 163.com Forum Entertainment เดี๋ยวเราไปโซฮูกันบ้างค่ะโซฮูนี้ก็แรงอยู่เนาะ <laughs> ก็แรงส่วนใหญ่จะแรงอยู่เป็นประจำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าช่วงนี้มีข่าวอะไรให้พวกเราอัปเดตขึ้นฟีดกันบ้างนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ